พี่น้องจ๋า วันนี้ก็อากาศดีนะคะ พอหิมะหมด ทุกคนก็ต้องมากวาดถนนทำถนนนะคะ พี่น้องแดดส่องหน่อยนะคะ นุ่นจ้าพี่น้องเห็นรถ คันข้างหน้าไหมคะ กวาดถนนนะคะทำความสะอาดถนน เก็บก้อนหิน ล้างถนน จะเข้าหน้าร้อนแล้วจ้า หิมะหมดไปก็เข้าหน้าร้อนนะจ๊ะ นี่จ้าพี่น้องรถสองสามคันทำความสะอาด ถนนนะคะ เอ๊พี่น้องเห็นไหมเขาจะเปิดน้ำล้างถนนนะคะ แดดส่องหน่อยนะคะ ย้อนแสง นี่จ้าพี่น้อง รถคันนู้นก็กวาดถนนนะคะ เก็บขยะ เก็บก้อนหิน เป็นผู้หญิงขับนะคะ นี่พี่น้องเห็นไหมไม้กวาดเขายังใหญ่เลย อืม นี่เขาเอาเครื่องลงแล้วนะคะ เครื่องข้างหน้ากวาดก้อนหินนะคะ เครื่องข้างหลังทำความสะอาด ทางนะคะ รถคันนู้นก็ปล่อยน้ำล้างถนนนะคะ ปล่อยน้ำรถคันนี้ก็ทำความสะอาดนะคะ นี่จ้า พี่น้องคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรนะคะ มาถ่ายให้ดูเฉยๆนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ